สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ แนวทางจะเป็นของลุงส่ง บวกกับปู่ 07 เนาะค่ะ แนวทางใหม่สำหรับเจ๊ตามื้อนี้เนาะค่ะ ขอเพิ่นมาใหม่เนาะ ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางใหม่เนาะค่ะ ของลุงส่งค่ะ ของลุงส่งลาวพัฒนา มื้อแลงนี้เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ไปขอเพิ่นมาค่ะ ขอทางช่องของมาดามคำนวณ แล้วก็ขอลุงส่ง เพิ่นว่าอนุญาตแล้วเนาะ แนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ มื้อนี้สำหรับเจ๊ตาพารวยเนาะ ก็เคยเบิ่งของเพิ่นอยู่ค่ะ ทางช่องของมาดามเนาะ มื้อนี้ได้มาแล้วค่ะ ของลุงส่ง วิ่งรูดของเพิ่นก็จะมี อุ้ย ก่อนอื่น ก่อนอื่นพี่น้องลืม ขอกราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางให้มาวางทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็มาดามคำนวณค่ะ ก็ขาดบ่ได้เนาะ ฝ่ายสนับสนุนกันเนาะค่ะ เพื่อนรักคนสวย มาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณส่งให้เนาะ ขออนุญาตลุงส่ง กราบขอบพระคุณหลายๆ ทั้งสองท่านเนาะค่ะ ทั้งสองเซียน แล้วก็ทางช่องมาดามคำนวณเนาะ แนวทางของลุงส่ง เพิ่งจะมาวางครั้งแรกเนาะค่ะ ครั้งแรกของเจ๊ตาพารวยค่ะ เป็นครั้งแรกมื้อนี้วันที่ 24 เนาะ มาใหม่ มื้อใหม่วันจันทร์ มื้อนี้วันที่ 24 ขอให้เลขเข้าปังๆ เนาะค่ะพี่น้อง ของลุงส่งของไทเฮาเนาะ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งของลุงส่งครั้งแรกเนาะ วิ่งของเพิ่นก็จะมี 2 กับ 9 ค่ะ สองตัวหกหาง 24 28 92 ค่ะ 90 96 98 สามตัวสี่หาง 524 490 528 596 ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง ไปลุ้นลาวพัฒนากับแนวทางของลุงส่งเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นก็จะมี 24 เด้อค่ะ 24 28 90 แล้วก็ 96 ค่ะ สี่ตัวนั่นเพิ่นเน้นหมดเนาะค่ะ ขีดเส้นใต้เนาะ สี่ตัว เอาที่ชอบเนาะค่ะ เลือกเอา ขีดเส้นใต้เนาะ ของลุงส่งค่ะ ไปต่อ ตามของลุงส่ง เอฟซีเพิ่นล้นหลามอยู่ดอกค่ะ ตามที่เจ๊ตาเข้าไปเบิ่งเนาะ เจ๊ตาก็เห็นของเพิ่นอยู่ค่ะ ลุงส่งผู้ใจดีเนาะค่ะ มาดามคำนวณว่าเพิ่นใจดีอยู่ว่าซั่น ขออนุญาตเพิ่น ขอแนวทางของเพิ่นมาวางทางช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ ลุงส่ง แล้วก็เทิงของมาดามคำนวณนำค่ะ ของลุงส่งตามกันเด้อค่ะ มื้อแลง พิจารณาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้ ไปลุ้นกันมื้อแลงนะคะ ลุ้นกันมื้อแลง ต่อไปค่ะ ปู่ 07 ค่ะ ปู่ 07 ก็ได้มาใหม่เป็นครั้งแรกมื้อนี้คือกันเด้อค่ะ สำหรับแนวทางปู่ 07 ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ได้มาเป็นครั้งแรกคือกัน ขอเพิ่นมาเนาะ ขอเพิ่นมา เพิ่นก็อนุญาต แนวทางของเพิ่นปู่ 07 มาทางช่องของมาดามคำนวณค่ะ มาดามคนสวยผู้ใจดีเนาะ ทั้งปู่ 07 ทั้งมาดามคำนวณค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้ก็วันที่ 27 เนาะค่ะ ปู่ 07 เพิ่นให้มาแล้ว ไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ วิ่งเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ อันบ่ได้เขียนวิ่งรูดเด้อพี่น้อง อันเจ๊ตาก็ซื่อเนาะ เพิ่นเขียนว่าวิ่งก็เขียนแต่วิ่งเนาะ ก็จะวิ่งรูดหรือเปล่า แม่นบ่ วิ่งรูดบ่ได้เขียน วิ่ง 1 กับ 2 ค่ะ แต่เพิ่นเน้นตัว 2 เนาะ ที่เจ๊ตาวงกลมเนาะค่ะ สองตัวของเพิ่นจะมีเก้าหางเนาะค่ะ เก้าหางของปู่ 07 สองตัวเก้าหาง ของเพิ่นก็จะมี 06 07 08 ค่ะ 16 17 18 26 27 28 ค่ะ ไปลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งกับปู่ 07 เนาะค่ะ เจ๊ตาก็เคยเบิ่งของเพิ่น ตามของเพิ่นตั้งอยู่ทางช่องของมาดามคำนวณค่ะ ปู่ 07 นี่ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ วันที่ 24 มื้อนี้มาใหม่ๆ มาใหม่ๆ ครั้งแรกเนาะค่ะ ของปู่ 07 เนาะ ที่ได้มาวาง ที่ขอเพิ่นมาค่ะ ได้มาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ขอให้อันเลขเข้าเถอะเนาะปู่ ให้เข้าสองตัวสามตัววิ่งรูดนำเนาะ ให้อันเอฟซีแล้วก็พี่น้องไทเฮาได้อันโชคดีได้หมานๆ กันเนาะค่ะ ขอให้เข้า ขอให้ดัง ขอให้ปังเนาะ แนวทาง คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ สำหรับเอฟซีแล้วก็พี่น้องเนาะ อันที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามากะ มื้อนี้ก็เขียนใหม่อีกเด้อค่ะ คอมเมนต์มาได้ บอกอันแนะนำเจ๊ตามาได้เด้อค่ะ ของปู่ 07 กับของลุงส่ง เบิ่งเจ๊ตาเขียนค่ะ อันเป็นสองเส้นเนาะ สิได้ตัวใหญ่ จะได้ตัวใหญ่ขึ้น เพราะเอฟซีบอกว่าเขียนตัวใหญ่ๆ แน่ ว่าซั่น โอ้ย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ที่แนะนำมา อันเพื่อนสาวมาดามคำนวณก็เลยแนะนำมาว่า อันเขียนไส้น้อยก็เฮ็ดเป็นสองขีดใหญ่ๆ ออกก็ได้ดอกเพื่อน ว่าซั่น ก็เลยมาทำตาม เป็นจั่งใดแน่ค่ะ ติชมได้เนาะค่ะพี่น้อง ไทเฮาเป็นเสมือนพี่น้องกัน ติชมมาได้เนาะค่ะ อันใดผิด อันใดบ่ถูกกะติชมได้เนาะ ติมาได้ ติเพื่อก่อบอกกันมาได้ค่ะ เพราะว่าเจ๊ตาใส่ปากกาไส้น้อยแล้วเพิ่นมองบ่เห็นเนาะ ตัวน้อยเบิ่งบ่เห็น แล้วก็เขียนตัวใหญ่ๆ จัดให้ค่ะมื้อนี้ เป็นตาลายบ่ค่ะ เป็นสองเส้น ชัดเจนบ่ คอมเมนต์บอกเจ๊ตามาเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ เทิงคำติ เทิงคำชมหมู่นั่นล่ะค่ะ แล้วก็ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ แล้วก็มากดติดตาม มากดไลค์ มากดแชร์เนาะค่ะ เจ๊ตากราบขอบพระคุณหลายๆ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ มื้อแลง ขอให้พี่น้องโชคดี มีความสุขทั้งใจทั้งกาย สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ กับลาวพัฒนา คลิปนี้จะมีของลุงส่งแล้วก็ปู่ 07 ค่ะ สองท่านเนาะ ที่เจ๊ตาเอามาลงติดตามกันเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะ เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ